กนิกา My Way Thailand ค่ะ คุณผู้ชมสอบถามเรื่อง motorway นครปฐมชะอำวันนี้มีข่าวมาฝากค่ะ
โครงการ motorway หมายเลข 8 สายนครปฐมชะอำระยะทาง 109 กิโลเมตร แบ่งการก่อสร้างเป็น 2 ช่วงค่ะ ช่วงแรกนครชัยศรีปากท่อ ระยะทาง 61 กิโลเมตร ช่วงนี้จะก่อสร้างก่อน คาดว่าภายในปี 2566 นี้ จะสรุปรูปแบบการดำเนินการ ถ้าคณะรัฐมนตรีอนุมัติจากนั้นใช้เวลาไม่เกิน 1 ปีครึ่ง จะเริ่มก่อสร้าง จุดเริ่มต้นโครงการนี้เชื่อมต่อกับ motorway หมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรี บริเวณทางแยกต่างระดับนครชัยศรีสิ้นสุดเชื่อมต่อมายังทางหลวงหมายเลข 35 ถนนธนบุรีปากท่อ อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีค่ะ ส่วนช่วงที่ 2 ปากท่อชะอำระยะทาง 48 กิโลเมตร ตอนนี้ต้องทบทวน และปรับปรุงรูปแบบกันก่อน คาดว่าจะทบทวนการศึกษาแล้วเสร็จในปี 2566 นี้ค่ะ ช่วงนี้จะมีจุดเริ่มต้นจากช่วงแรกเลยนะคะ บริเวณทางหลวงหมายเลข 35 และไปสิ้นสุดที่ถนนเพชรเกษม อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ